ตองตองเข้ารายการ
สวัสดีค่ะ ตองจากบริษัทนิปปอนนะคะ อืม เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมคะว่าเวลาที่เรามีเอกสารที่แบบว่าเป็นความลับของบริษัทอะค่ะ เราจะทำลายมันยังไงดี ก็อาจจะฉีกทิ้งหรือเปล่า หรือเอาไปละลายน้ำ <laughs> เอาไปเผา อ่า วิธีแบบนั้นเนี่ยมันก็พอทำได้แหละนะคะ แต่ว่าถ้าจะให้ง่ายกว่านั้นเนี่ย วันนี้ตองมีตัวช่วยมาเสนอค่ะ อยากรู้ไหมคะว่ามันคืออะไร ถ้าอยากรู้ ไปดูกันเลยค่ะ ตามมาค่ะ ตัวช่วยที่ตองพูดถึงนะคะ ก็คือเครื่องทำลายเอกสารนั่นเองค่ะ แต่ว่าเราเนี่ยจะรู้ได้ยังไงว่าเราควรจะเลือกเครื่องทำลายเอกสารแบบไหน เราจะเลือกยี่ห้ออะไรดี เพื่อให้มันทนทาน แล้วก็มีความปลอดภัยกับเอกสารของเรามากที่สุด ที่นิปปอนมีค่ะ ต้องขอเสนอ เครื่องทำลายเอกสาร Meikoshokai
อืมแล้วน้องตอง พี่อยากรู้ว่าไอ้เครื่องตัวเนี้ยมันจะดีกว่าเครื่องอื่นๆยังไงเหรอ
เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงเลยค่ะพี่ไอซ์ ยี่ห้อ Meikoshokai นะคะ เป็นแบรนด์ที่ยอดขายอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นเลยนะคะ แล้วพี่ไอซ์สงสัยไหมทำไมมันถึงได้อันดับหนึ่ง
อืม
ถ้าเป็นคนญี่ปุ่นนะคะ เขาจะรู้กันดีเลยค่ะว่า Meikoshokai เนี่ยนะคะ ขึ้นชื่อเรื่องของความทน ถึกคุณภาพสูง ยิ่งกว่านั้นนะคะ ไอ้เครื่องตัวเนี้ย มันยังมีใบมีดชนิดพิเศษ ที่สามารถทำลายเอกสารได้อย่างละเอียดยิบย่อยเลยค่ะ
แล้วการที่เครื่องสามารถทำลายเอกสารได้ยิบย่อยเนี่ย มันดีกว่าอย่างอื่นยังไงเหรอ
พี่ไอคะ พี่ไอถามแบบนี้เนี่ย พี่ไอไม่เคยดูหนังใช่ไหมคะ พี่ไอเคยดูเจมส์บอนด์ไหมคะ
เคย
เออ Mission Impossible
ก็เคยนะ
ยอดนักสืบโคนัน
อ่ะอันนี้รู้จัก
อ่าค่ะ อย่างเช่นพวกหนังแบบนักสืบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในหนังเนี่ยมันจะมีเอกสารลับใช่ไหม
อืม
แล้วก็ตอนที่เขาไม่อยากให้ใครรู้เอกสารเนี้ย เขาก็จะเอาไปทำลาย อ่า
อืม
แล้วอย่างเครื่องอื่นนะคะ บางเครื่องเนี่ย เวลาทำลายเอกสารออกมา มันก็จะเป็นเส้นๆ ฟืบออกมาเนี่ย เป็นเส้นๆ เหมือนอย่างเงี้ยค่ะ นะ อืม ทีนี้เนี่ย เครื่องนี้ เราทำอะไรออกมา เป็นยิบยิบย่อยๆ เป็นแบบฝอยๆ ฝอยๆ
อืม
ต่อให้เก่งแค่ไหน ก็เอาไปต่อกันไม่ได้แล้วค่ะ เอกสารเนี่ย เป็นความลับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อืม